สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นลิ้นมังกรนะคะ ต้นลิ้นมังกรก็จะเป็นไม้ ฟอกอากาศ สามารถปลูกในบ้านได้นะคะ สวนหน้าบ้านก็ได้ ในห้องรับแขกก็ได้ เพราะเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถเกิดในน้ำได้ เอาใส่น้ำ ปลูกในน้ำก็ได้นะคะ ลิ้นมังกร ปลูกมานานแล้วนี่ ยายบูล ยังไม่ออกดอก ลิ้นมังกรก็จะมีหลายอย่าง อันที่เป็นแถบสีเหลืองก็มี อันนี้ ก็จะมีไม้ ด่าง นี่ก็จะเป็นกวักพระพรหม เป็นดอกหน้าวัว งามมากเลยจ้า อันนี้กำลังออก ใบสีสวย ยังไม่ออกดอกนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าวัว งามมาก นี่ก็จะเป็นก้านส้ม ก้านส้ม อายุหลายปี หลายปีนะคะ อันนี้ประมาณ5-6 ปีได้แล้ว ได้โตอย่างนี้ ลิ้นมังกร ก็จะแยกกระถาง ตอนนี้ หนาแน่นเลย ขยายกระถางให้เขา มาให้ชมนะคะ ต้นลิ้นมังกร ไม้ฟอกอากาศ